ครับสวัสดีครับวันนี้สวนวังพลากรจะมาทดสอบสารแพคโคลบิวทราโซลนะครับที่ใช้ทำมะม่วงนอกฤดูชมพู่นอกฤดูนะครับตอนนี้เรามาทำกับอะโวคาโดโดยใช้อัตราส่วนที่500 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ เราจะทำอะโวคาโดฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราเตรียมต้นไว้แล้วตอนนี้คือมีลูกปะปลายบ้างไม่มีบ้างแต่ต้นไหนที่มีลูกเราก็จะยังไม่พ่นนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า หลังจากพ่นไปแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เราจะมีลองทำอะโวคาโดนอกฤดูดูนะครับ วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับ เรา ฉีดแพคโคบิวทาโซนนะครับที่อัตราส่วน 500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ฉีดพ่น เพื่อจะลองทำดูว่าการใช้สารแพคโคบิวทาโซน จะช่วย ในการ ทำอะโวคาโดนอกฤดูได้หรือไม่ จากสวนวังพลากรนะครับวันนี้เราก็เลยทดสอบดูนะครับ วันนี้ก็น่าจะทำประมาณ
啊，没得，
ใช้สารแพคโค 1 ลิตร
今年这一个月，
ต่อ
啊，今年这一个月，
น้ำ
我一年这啊，不错了。
400นะครับ400
这个里下去。
เอา ฉีดให้ชุ่มฉีดให้ชุ่มๆนะครับ
哎，还不是那个，你说把说那里
ก็ปกติก็น่าจะฉีดที่ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก8 ลิตรนะครับ8 ลิตร ทดสอบดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ หลังจากฉีดสารแพคโคบิวทาโซน แต่ตอนนี้ฝนก็มีด้วยนะครับเมื่อคืนฝนตก เราก็จะฉีด ให้โดนๆให้เปียกๆนะ ให้ถึงข้างบนด้วยอะไรด้วย เราไม่รู้ว่าปกติเขาต้องฉีดช่วงใบเพสลาดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ จะเข้าสู่ฤดูฝนไม่มีเวลาเพสลาดแล้วครับมันเพไปแล้ว ก็เลยลองดูแบบนี้แหละครับยังไงก็เดี๋ยวลองดูเพราะแบบนี้มันจะ ดูแลง่ายกว่า